Could you be the one?
นี่คนพามาครับ นี่หมาน้อยถูกหลอกมานะครับ กำลังจะเดินเข้าไปในร้านนะครับ
Good, good. Good, good. Could you be the one?
สวัสดีครับวันนี้เอ่อพี่เอ็มนะครับ พี่เอ็มเจ้าของธุรกิจท้องถิ่นนะครับร้อยล้านนะครับกับหมอน้อยนะครับจะพากันมากินเอ่อ
กินอะไรครับ
อาหารทะเลครับท้องถิ่นครับชื่อร้านเพื่อนทะเลครับผม
เพื่อนทะเลเพื่อนทะเล
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านเพื่อนทะเลนะครับ อ๋ออันนี้นะครับบรรยากาศนะครับ โอ้โหแสงสุดยอดครับ อ่า ร้านเพื่อนทะเลนะครับอันนี้คือทางเข้าร้านเพื่อนทะเล บรรยากาศดีมากเลยครับเขาเรียกสะพานสะพานปลาเนาะ
สะพานปลา
เออสะพานปลา
แล้วเราชนะด้วยเนี่ยยังเจ๋ง
อ๋อรับชัยอะไรนะเราชนะด้วยนะครับ
ชัยชนะคนละครึ่งได้หมดเลย
เป็นอะไรกับประยุทธ์ไปเนี่ยเฮีย เนี่ยเรากำลังจะเดินเข้าไปในร้านนะครับร้านอยู่ริมทะเลทะเลแท้ๆเลยครับ น้ำเปล่าแล้วครับโค้กท้องจะแตกแล้วครับกาแฟก็เยอะแล้วคาเฟอีนเต็มท้อง เอาละครับส้มตำปูม้ามาแล้วนะครับแล้วอันนี้ก็คือ
หมึกผัดไข่เค็มครับ
ค่ะ ใช่ครับทุกทุกทุกเมนูนี้เป็น signature ของที่นี่นะครับน้องที่เป็นคนเสิร์ฟเป็นคนบอกนะครับ ตอนนี้น้องเอ็มก็เอาเฮียเอ็มเด็กเฮียเอ็มก็จะเริ่มทานแล้วนะครับหมอน้อยก็ตักข้าวมากเลยครับเออรู้สึกหมอน้อยจะมีเมนูพิเศษที่รู้สึกว่ามันจะดีดๆใช่ไหมครับเมนูนี้
ใน
เมนูอะไรครับ
แนะนำเลยครับเขาเรียกว่า
เอ่อหอยนางรม
หอยหอย หอยนางรมอ๋ออ๋ออ๋อ
หอยนางรมใช่ไหมครับ
ทานแล้วดีดครับ
คืนนี้คงจะมีปัญหานะครับ
ทานแล้วดีดทานแล้วดีด
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทานนะครับ เฮียอธิบายวิธีเอ่อขับรถมาที่นี่หน่อยครับ
ก็ขับ ตรงยาวมาเลยครับ
ตรงมาจากตรงไหนครับ
อ่า จากพัทยามาสัตหีบครับ ท่าเรือสัตหีบ
แล้วต้องดูตรงไหนเป็นสัญลักษณ์ครับ
ผมว่าเปิด navigator ง่ายสุด
<laughs> โอเคโอเคขออนุญาตทานก่อนนะครับ เอ่อตอนนี้เรา หมอน้อย
สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับขึ้นบินเหรอจะบินไปไหนอะ
อ๋อ พอดีว่า เออเราขับผ่านก็จะมี Coffee War เออ ประมาณนี้ สามสาม Station นะครับ ก็พิกัดอยู่ที่ ชลบุรี ชลบุรีอ่า สัตเออสัตหีบ
อันนี้คือพิธีกรรับเชิญนะครับเฮียเอ็มนะครับ เป็นคนพามานะครับ
ใช่
อ่า
พิธีกรคู่กันครับ
แล้วที่นี่พิเศษคือมีกี่ลำครับ
มีทั้งหมดสามลำครับ
สามลำ
สามลำใช่ไหมครับ
ก็ เล็กๆน้อยๆก็อีกเออนิดหน่อย
มาทั้งกองทัพเลยครับ
เอาได้ได้ครับเอา ตามไหนครับตาม
เราเราจะไปลำไหนครับ
ไหนดี
มีทั้งหมดทั้งสามลำเนี่ย
ใช่เราจะลำไหนก็ได้ครับแบบ
แบบไปลำนั้นได้ไหม
นี่คลินิกก็แบบ
ลำนั้นมีเรือดำน้ำด้วยเรือดำน้ำน้อย
เรือดำน้ำ
ไปลำนั้นได้ไหมครับ ใกล้ดีขี้เกียจเดินครับ
ลองรถนะ
ต้องซื้อบัตรก่อนใช่ไหมครับ
ร้อยแต่เครื่องดื่มฟรี
อ๋อ
โอ้ผมต้อง
ร้อยหนึ่งแล้วเครื่องดื่มฟรีก็คือคนละร้อยไงแล้วก็เครื่องดื่มฟรี
ชนะป่ะนี่ ใช้เงินก็ได้นี่
อ๋อ
สามสิบหก
ทำไมพี่เอมีเราชนะวะจะฟ้องประยุทธ์ ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับขอถ่ายตั๋วหนะครับ เราได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้วนะครับ <laughs> มันซูมอยู่อ่ะ
มันสูง
นี่ตั๋วเครื่องบิน สาม ticket นะครับ ตอนนี้หอบังคับการได้ออเดอร์ให้แล้วนะครับ สามารถถ่ายได้วีโอได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
พี่จะนั่ง
ตามไปดูห้องกัปตันกัน ด้านหน้าด้านหน้า
เนี่ยครับ นั้น
โอ้โหอันนี้ first class ตอนนี้เราเดินมาที่ first class นะครับ เขาจะพาเข้าไปห้องกัปตันนะครับ ว้าว เกิดมาเพิ่งเคยเข้ามาในห้องกัปตันเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
ใช่ ลองนั่งไหม
ไม่เอาอ่ะ
เนี่ย
อ่ะน้อยหมอน้อยมาเป็นกัปตันให้หน่อยดิ
กัปตันนะเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ นี่ไง นั่งฝั่งนู้นไง
ถ่ายแล้วส่งมาด้วยนะเพราะว่าจะเอามาเป็น pack shot ครับ
เอาได้โอเคเนี่ย
เฮ้ยกัปตันมานั่งงั้นนะ
กัปตันเขานั่งอย่างนี้ครับ
กัปตันมาหน่อย
เดี๋ยว
หลุมอากาศฟาสอันไหนเรียกแฟบครับ
อุ้ย
อันนั้นแหละแฟบ
อ๋อนี่พี่เดชช่วยกันนะ
ใช่ครับเออเป็นกัปตันนี่ขายาวเลยเนาะ
อืม นี่กัน
โหแล้วจำได้ไงว่าปุ่มขนาดนี้
อ๋อไม่
ป้าดูปุ่มดิ ปุ่มเยอะเกินปะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้
ป้า
ไม่ใช้มือเหรอใช้สตริงหมดเลย
ใช้เท้า อันนั้นใช้เท้าครับ แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เรียนไม่รู้เรื่องอะแต่รู้แต่ว่า อันเนี้ยครับ คือตัวตัวทำพิกัด เพราะว่าดูไอ้นี่
ในกล่องดำ
ดู flight investigator กล่องดำเขาไม่เอามาโชว์มั้งครับ
กล่องดำอยู่ไหน
ออกซิเจนมาร์กอยู่ทางด้านนั้นนะครับ
อืม นี่เดี๋ยวผมถ่ายรูป
ไปไปข้างในเถอะมันย่านกลัว
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดินไปที่ cabin crew นะครับ
วางตั๋วแล้วหยิบเครื่องดื่มได้เลยค่ะ หยิบหลอดได้เลยนะคะ
เอ็มสี่
ตัวเป็นโซดาเป็นหลอดใหญ่นะคะ
อันนี้เป็น signature นะครับ ชื่ออะไรนะครับ
Coffee Wall ค่ะ
Coffee War นะ
Coffee Wall สามสาม
สามสาม
ครับ
หนึ่ง
มีเจลลี่ให้ด้วย
ลูกค้าคนปลอดทางนะคะ เพราะว่าตัวแต่ละ
ก็เดินไปทางนี้เนาะ โอเค ก็จะอยู่ท้ายเครื่องนะครับ ก็เย็นดีนะครับ ที่นี่น่าจะมีก่อนที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ เนาะ ที่นี่จะมีก่อนเนาะ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังเครื่องครับ เออให้ความรู้สึกเหมือนนั่งเครื่องบินจริงๆเลย อ๋อ ก็จะมีทางลง ที่นี่จะมีให้เลือกสามลำนะครับ งั้นกลับเลยนะ เขาจะไปพูลวิลล่าต่อ เออ จะนั่งเหรอ แต่เย็นดีอะ เย็นดีจังเลย
พรุ่งนี้ใครมาพรุ่งนี้เหรอ
แล้วจะไม่ไปพูลวิลล่าแล้วเหรอ
ไปไปมาแค่นั่งดื่ม
อ๋อคุณพูลวิลล่าจะเป็นธีมปาร์ตี้ตอนกลางคืนนะครับเฮียเอ็มบอกนะครับ ก็จะบรรยากาศ ใครที่อยากนั่งเครื่องบินไปต่างประเทศ เพราะตอนนี้เราติดโควิดไปไม่ได้นะครับ ก็แนะนำมาที่นี่
กาแฟที่นี่จะหลับไหมเนี่ย